เอามาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่ไปรับการฉีดวัคซีนมาแล้วเหมือนกัน
จ้ะ
นะคะนั่นก็คือคุณโตโน่นะคะโตโน่ภาคินนั่นเองค่ะแต่วันนี้เนี่ยเราจะไปสัมภาษณ์นะคะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวของการฉีดวัคซีนหรอกนะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวที่เขาทำกิจกรรมอยู่ไง
ค่ะ อะไรอ่ะ อ
ที่โครงการว่ายน้ำไง
ืม อ่าข้ามเกาะข้ามเกาะ
เออ ว่ายน้ำข้ามเกาะเนี่ยมันต้องเบรกต้องหยุดนะคะทราบกันดีอยู่แล้วแหละเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสถานการณ์โควิด
จ้ะ อืม
สิบเก้า ไปว่ายตอนนี้คงไม่ได้
ค่ะ อืม
ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของการพักเบรกโครงการว่ายน้ำข้ามเกาะนะคะรวมไปถึงการจะ ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะเล็งไว้ว่าจะให้ที่จังหวัดไหนอะไรยังไง
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเขามีความห่วงแบบน่ารักน่ารักนะ
อืม
กับน้องนิชาเนี่ย
คู่จิ้น
เออมันมีความห่วงแบบน่ารักน่ารักเห็นบอกว่ารูปไหนสวยก็
ค่ะ
กดให้รูปไหนไม่โอเคไม่ใช่ไม่สวยนะ
เออ
ใช่ว่าไม่โอเคไม่ชอบ
ถ้าถ้าไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่กดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่กดหรอกเออทั้งหมดจะเป็นยังไงไปอัปเดตกับคุณโตโน่ค่ะ
<laughs>
เออผมว่าต้องหยุดหยุดยาวเลยครับ ตอนนี้คงต้องใส่ใจกับเรื่องโควิดกันก่อนครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นปีหน้าเลยครับ อืมต้องดูความเหมาะสมด้วยครับอืมตอนนี้คงจะต้องช่วยเรื่อง เครื่องมือแพทย์ ให้กับคุณหมอคุณพยาบาลก่อนนะครับ ผมตั้งใจว่าเดือนหน้าคงจะไปช่วยที่บ้านเกิดครับ คือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไม่ผมทำตลกตลก ครับ ผมเห็นว่าเดี๋ยวนี้แบบ เครียดกันไงใช่ไหมโควิดเศรษฐกิจอะไรเงี้ยก็เลยเอออยากให้มันมีเรื่องสบายๆหัวเราะกันบ้างครับ ก็ได้ก็เป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของน้องน้องโตแล้วครับ อายุยี่สิบห้าแล้วครับอืมถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่กดไลค์ไง ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่กดไลค์เออถ้าเราชอบเราก็กดไลค์ครับอืมไม่คุยผมรู้ครับว่านิชาเขาคิดได้ เขารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมอะไรคือสิ่งที่ควรอะไรคือสิ่งที่ไม่ควร แล้วไอ้การที่เขาลงมันก็บางทีมันก็เป็นแฟชั่น บางทีมันก็ คนไปเที่ยวทะเลเนาะหรือมันเป็นเสื้อผ้าแบบนั้นเขาออกแบบมาแบบนั้น เราเข้าใจได้ครับ อืมครับ
เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ไม่เอื้ออำนวยกับการทำโครงการทุกๆโครงการนะคะเพราะว่าทุกโครงการที่เหล่าบรรดาดาราเขาได้เอ่อเริ่มหรือว่าร่วมมือกันทำขึ้นมาเนี่ยมันต้องเป็นการรวมคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนค่ะมันก็ขัดต่อเอ่อเอ่อนโยบายนะของเอ่อการป้องกันโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า ก็เลยกลายเป็นให้หยุดไปก่อนแต่เขาเล็งไว้เลยนะว่าเป้าหมายแรกเลยคือจังหวัดขอนแก่นนะที่จะไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะคะไปช่วยเหลือตามโรงพยาบาลต่างๆนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ดู
อืม
ในคลิปไลฟ์ที่เขาแบบว่าไลฟ์คู่กับนิชา
ค่ะ ใช่ นะคะก็แซวกันเออ
คำถามเอ อที่นิชาถามว่าพี่เวลาหนูแบบแต่งตัวโป๊อย่างเงี้ยแบบพี่ห่วงปะ
เออ <laughs> เสียงอ่ะ
นิชาทำอย่างนี้
จะทำเสียงอย่างนี้เหรอ
เออโตโน่ก็ทำหน้าคุ้นคิดแล้วก็เม้มปาก
เออเออ
พร้อมกับพูดว่า ก็ไม่
เออ
นี่ ก็ไม่
เสียงโตโน่นะอืมอืมอืม
อืมก็ไม่ เธอโตแล้ว
เออเธอโตแล้วเนี่ยก็
เธอรู้อยู่แล้ว
เขาก็บอกเนี่ยว่าเขาอายุยี่สิบห้าแล้วนิชาน่ะเขารู้กาลเทศะของเขาแหละอืม
เอ อ เออเธอรู้กาลเทศะอยู่แล้วอ่ะพี่ว่า
เออ ไม่เลิกทำเสียงโตโน่เถอะ <laughs> นะ นะคะเออคู่นี้น่ารัก
น่ารักอ่ะ
ก็ต้องรอติดตามความน่ารักของคู่นี้กันต่อไปนะคะ
ค่ะ